สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง XRAY วันนี้นะครับเราจะพาไปชมของโหดๆกันบ้างครับ ของโหดอย่างแรกที่อยากให้ดูเนี่ยคือ Porsche 911 GT3 นะครับ แต่ว่าแค่นั้นเนี่ยมันยังไม่ได้โหดสะใจคนรักรถคนรักความเร็วครับ มันมีอะไรที่โหดกว่านั้นอีก แต่ผมขอยังไม่บอกนะครับว่าคืออะไรไปชมพร้อมกันในคลิปเลยครับ Porsche 911 GT3 คันนี้นะครับเป็นรถที่พูดได้เต็มปากครับ ว่าเขาเป็นรุ่นที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสนามแข่งมาไว้มากที่สุด เท่าที่ทางค่ายเคยผลิตมา ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างด้านหน้าแบบ Double Wishbone ปีกหลังทรง Swan Neck รวมถึง Diffuser นะครับที่ยกมาจากรถแข่ง Porsche 911 RSR GT ขุมพลังใช้เครื่องยนต์ 6 สูบนอนขนาด 4 ลิตรกำลังสูงสุด 510 แรงม้านะครับ ซึ่งพื้นฐานมาจากรถแข่ง Porsche 911 GT3 R ซึ่งผ่านการพิสูจน์ประสิทธิภาพ และความทนทานจากการแข่งขันระยะยาวมาแล้วครับ ส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา GT Sport 6 จังหวะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน และสามารถติดตั้งระบบเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่อัจฉริยะ 7 จังหวะ PDK ได้ Porsche 911 GT3 นะครับ ติดตั้งหน้าจอ Track Screen เป็นครั้งแรกครับ เพียงแค่กดปุ่มนะครับ ข้อมูลดิจิตอลฝั่งซ้ายและขวาของมาตรวัดรอบเครื่องยนต์ จะเปลี่ยนเป็นข้อมูลแรงดันลมยาง แรงดันน้ำมันเครื่อง อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง น้ำหล่อเย็นเครื่องยนต์ รวมถึงปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงที่ต้องเติม โดยผู้ขับขี่เนี่ยสามารถสลับไปมาได้นะครับ ระหว่างโหมด normal sport แล้วก็ track ผ่านชุดสวิตช์บนพวงมาลัยครับ อย่างไรก็ตามครับ แม้ Porsche 911 GT3 ใหม่ จะมาพร้อมกับชุดแต่ง Touring Package ให้เป็นทางเลือก แต่ดูเหมือนก็ยังไม่สาแก่ใจสาวกผู้รักความเร็วระดับเข้าเส้นนะครับ ดังนั้นนะครับ Manthey หนึ่งในผู้สร้างรถแข่งระดับแนวหน้าของ Porsche ก็เลยไม่รอช้าครับ รีบพัฒนาชุดแต่ง Performance Kit ของ Porsche 911 GT3 จนเสร็จเรียบร้อย พร้อมออกมาสนองกิเลสเหล่าสาวกในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ ชุดแต่งใหม่สำหรับ Porsche 911 GT3 ของ Manthey ส่งผลให้ตัวรถมีความดุดันแล้วก็ขับขี่ได้มันกว่าเดิมครับ เริ่มตั้งแต่ชุดกันชนหน้าใหม่ พร้อมกับ canard ที่มุมกันชนหน้า ที่ช่วยจัดการลมได้ดียิ่งขึ้น กันชนหลังใหม่พร้อม diffuser ที่ช่วยจัดระเบียบลมด้านท้าย รวมถึงหางหลังขนาดใหญ่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งชิ้นที่แสนจะเด่นครับ ช่วงล่างติดตั้งชุดช็อคอัพปรับได้นะครับแบบ 4-way พร้อมอัปเกรดผ้าเบรกและสายเบรกถักใหม่ ล้อที่ใช้ในชุดแต่งนี้นะครับเป็นล้อที่สำนัก Manthey ออกแบบเองแบบ wide spoke พร้อมรอง spacer ให้กว้างกว่าปกติ ล้อหลังใส่ Aero Disc ทำให้ชุดแต่งนี้เนี่ยดูเตะตาสุดๆครับ Manthey พัฒนาชุดแต่งนี้นะครับแล้วก็เลือกทดสอบในสนาม Nürburgring เพราะตั้งใจจะให้ Porsche 911 GT3 Manthey สามารถขับได้ดีในสนามแข่ง และยังคงความสะดวกสบายยามขับขี่บนท้องถนนครับ ดังนั้นนะครับแม้จะใช้เครื่องเดิมจากโรงงาน แต่ด้วยประสิทธิภาพของสุดยอดชุดแต่งทำให้มันสามารถทำเวลาในสนาม Nürburgring ได้เร็วกว่ารุ่นที่ออกจากโรงงานถึง 17 วินาทีครับ เรียกได้ว่าเหนือฟ้าเนี่ยก็ยังมีฟ้าชั้นที่สูงขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับ และถ้าคุณผู้ชมนะครับชอบรายการนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ รายการ Carnatomy ในช่วง XRAY ทุกวันพุธตอน1ทุ่มตรงทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ